ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น สมาคมธนาคารไทย เปิดตัวนโยบายเศรษฐกิจใหม่ 4 ขั้นตอน 4 แนวทางเสริม เพื่อช่วยเหลือประเทศที่กำลังเผชิญความเสี่ยงหลายด้าน โดยรัฐบาลจะต้องเร่งดำเนินการตามแนวทางเหล่านี้เพื่อสร้างพื้นฐานใหม่ ให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืน สิ่งที่น่าสนใจ ปัญหาเศรษฐกิจไทยในยุคปัจจุบัน สมาคมธนาคารไทยระบุว่าไทยกำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน ซึ่งถูกกดดันจากหลายปัจจัยเช่นการแข่งขันที่ลดลงสูงสุด 100% ของ GDP รวม ถึงหนี้ครัวเรือนที่สูงเกินไปทำให้การจัดเก็บภาษีไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย และความเหลื่อมล้ำที่ยังคงอยู่ส่วนค่าเงินบาทถูกกดดันจากธุรกรรมทองและคริปโตขณะที่การลงทุนจากต่างประเทศลดลงทำให้เงินทุนไทยไหลไปต่างประเทศแทน ข้อเสนอแนะสำคัญ 4 นโยบายเร่งด่วน 4 มาตรการเสริม 1. เชื่อมต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นเข้าระบบ สมาคมธนาคารไทย อยากให้รัฐบาลส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและการลงทุนในภาคเอกชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและส่งออก 2. แก้หนี้ครัวเรือนด้วยการจัดตั้ง MCs รัฐบาลควรสร้างคลังเงินเฉพาะสำหรับผู้มีหนี้ครัวเรือน เพื่อประเมินความเสี่ยงได้ โดยตรงและสร้างคะแนนเครดิตแบบ nationwide ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ง่ายขึ้น 3. พัฒนาศักยภาพคนงาน ให้แรงงานได้รับการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและปรับโครงสร้างค่าตอบแทนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด 4. กระตุ้นการลงทุนในประเทศ รัฐบาลควรสนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมส่งออกและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดึงดูดการลงทุนระยะยาว เครื่องมือเสริม PromptBiz และการปฏิรูปกฎหมาย นอกจากนี้สมาคมธนาคารยังแนะนำให้ใช้เครื่องมือใหม่ เช่น PromptBiz เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารธุรกิจ และปรับปรุงกฎระเบียบให้ชัดเจนขึ้น เพื่อลดขั้นตอนซ้ำซ้อนและเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับธุรกิจ ความคิดเห็นที่น่าสนใจ รัฐบาลควรทำอย่างไร มีคำถามที่หลายคนสงสัยว่ารัฐบาลควรเร่งดำเนินการตามนโยบายเหล่านี้หรือไม่ หรือจะเลือกแนวทางอื่น ที่มีประสิทธิภาพกว่า อย่างไรก็ตามสมาคมธนาคารมองว่ารัฐบาลควรตัดสินใจอย่างรอบคอบ และสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชน และการเงิน เพื่อให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืน บทสรุป โอกาสใหม่สำหรับประเทศไทย แม้ว่าความเสี่ยงจะมากมายแต่หากรัฐบาลสามารถดำเนินการตามข้อเสนอแนะของสมาคม ธนาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพไทย ยังมีโอกาสสร้างพื้นฐานใหม่ ให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน และก้าวพ้นจากภาวะรายได้ปานกลาง ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในภูมิภาคเอเชีย หมายเหตุ ข้อมูลนี้เป็นข่าวสารที่เผยแพร่โดยสมาคมธนาคารไทย ไม่ใช่ข้อเสนอแนะทางการเงินแต่เป็นข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ และวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจไทยในปัจจุบัน